สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ แชร์กฎหมายสไตล์ทนายกอล์ฟนะครับ ช่องที่จะแบ่งปันปัญหาข้อกฎหมายและก็ตอบทุกปัญหาข้อสงสัยที่เลยที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับ วันนี้เองเนี่ยทางผมเองเนี่ยก็ได้รับ เรียกว่าคำถามดีกว่าคำถามจากทางบ้านเนาะทางผู้ที่เขาสอบถามมานะว่า ในกรณีที่เขาได้รับ หมายนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเขาจะต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาไขข้อสงสัย แล้วก็อาจจะเป็นการแนะนำวิธีทางนะครับกับผู้ที่ชมคลิปนี้เนาะเพื่อถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่เราได้หมายนัดไต่สวนมูลฟ้องแล้วเนี่ยเราจะได้นำวิธีการนี้ไปใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาเข้าใจกับคำว่า ไต่สวนมูลฟ้องในคดีอาญาก่อนนะครับ การไต่สวนมูลฟ้องในคดีอาญาคืออะไร การไต่สวนมูลฟ้องในคดีอาญาเนี่ยจะเป็นการที่โจทก์หรือผู้เสียหายเนี่ยนำพยานหลักฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคล พยานเอกสารหรือพยานวัตถุนะครับนำสืบพยานต่อศาลนะครับ แล้วการที่เรานำสืบพยานต่อศาลไปแล้วปุ๊บเนี่ยศาลเองเนี่ยเขาก็จะพิจารณาในส่วนของพยานหลักฐานของเรานะครับ ว่าพยานหลักฐานของเราเนี่ยมีมูลหรือน่าเชื่อว่าผู้ที่ถูกฟ้องหรือจำเลยในคดีนี้กระทำความผิดหรือไม่นะครับ ดังนั้นเองเนี่ยถามว่าในการไต่สวนมูลฟ้องคดีอาญาเนี่ย มันอยู่ในขั้นตอนไหนของการดำเนินคดีอาญา ก่อนอื่นเลยต้องบอกทุกคนก่อนครับว่าในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยการที่จะฟ้องคดีอาญาได้นะครับ มีอยู่ 2 วิธีนะครับ คือ 1 พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้อง 2 ผู้เสียหายหรือโจทก์เองเนี่ยเป็นการยื่นฟ้องด้วยตนเองนะครับ ซึ่งในกรณีที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องเนี่ย จะไม่มีการไต่สวนมูลฟ้องครับ เพราะว่าในกระบวนการดำเนินคดีอาญาเนี่ยจะผ่านขั้นตอนในการสอบสวนของพนักงานสอบสวนมาก่อน และหลังจากนั้นเองเนี่ยก็จะส่งสำนวนเนี่ยไปให้พนักงานอัยการเนี่ยพิจารณาต่อ และหลังจากนั้นน่ะพนักงานอัยการเองก็ได้ยื่นคำฟ้องต่อศาล ซึ่งดังนั้นเองในการ ดำเนินคดีในชั้นพนักงานสอบสวนและชั้นพนักงานอัยการเนี่ยกฎหมายเนี่ยไม่ได้กำหนดให้ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามในกรณีที่โจทก์หรือผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้ฟ้องคดีเองเนี่ย ในกรณีนี้ จะไม่มีการดำเนินการสอบสวนจากพนักงานสอบสวนมา ดังนั้นเองเนี่ยในตามกฎหมายเองเนี่ยจึงกำหนดให้ ผู้ที่เป็นโจทก์หรือผู้เสียหายในคดีนี้จะต้องมีการ ไต่สวนมูลฟ้อง ก็คือมีการนำพยานหลักฐานตัวนี้ให้ศาลพิจารณาก่อน โดยเมื่อศาลพิจารณาแล้วถ้าหากศาลเองเนี่ยพิจารณาแล้วว่า มีมูลน่าเชื่อว่าผู้ถูกฟ้องหรือจำเลยกระทำความผิดศาลก็จะสั่งรับฟ้องไว้พิจารณา แต่ถ้าหากว่า ศาลพิจารณาแล้ว ยังไม่มีมูลน่าเชื่อเพียงพอว่า จำเลยหรือ ผู้ถูกฟ้องในคดีนี้เนี่ยกระทำความผิดศาลก็จะสั่งไม่รับฟ้องหรือสั่งยกฟ้องของโจทก์นะครับ ซึ่งสิทธิในการดำเนินคดีอาญาต่อไปก็คือโจทก์ก็ต้องใช้สิทธิอุทธรณ์ฎีกาต่อไปนะครับ คราวนี้มาในส่วนของว่า แล้วในกรณีที่ เราได้รับหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องในคดีอาญาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้อง เรียนรู้เลยจากหมายดังนั้นอันนั้นก่อนนี่คืออะไรคือเราจะต้องดูที่หมายตรงหัวหมายทางด้านซ้ายก่อนครับว่า หมายนั้นเป็นหมายอะไรถ้าเป็นหมายนัดไต่สวนมูลฟ้อง ก็รู้ไว้เลยครับว่าในคดีนี้เองเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องคดีเองไม่ได้ผ่านการแจ้งความหรือดำเนินคดีผ่านพนักงานอัยการแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ให้เราดูในรายละเอียดในหมายก่อนครับว่า หมายเนี่ยเป็นหมายอะไรโจทก์ชื่ออะไรจำเลยชื่ออะไรฟ้องศาลไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นเองเราก็ดูในรายละเอียดของคำฟ้องว่าคนที่เขาเป็นโจทก์ฟ้องเราในคดีนี้ เขาฟ้องเราเรื่องอะไรอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเขาอาจจะฟ้องเราในความผิดเรื่องเกี่ยวกับพรบความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คอันนี้เป็นต้น ซึ่งในกรณีนี้เองเนี่ย ผู้ที่ถูกฟ้องในคดีหรือจำเลยครับก็ต้องอ่านในคำฟ้องนะครับว่าโจทก์เขาฟ้องมาในเรื่องอะไรและหลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องดูว่าคำฟ้องของเขาเนี่ยมันเป็นจริงตามที่เราได้ถูกกล่าวหาหรือไม่ซึ่งถ้าหากเป็นจริงเนี่ยเราก็อาจจะ คุยกับทนายนะครับว่าเรื่องนี้มันมีเราออกเช็คชำระหนี้จริงตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้จริงเนี่ยดังนั้นเองเนี่ย ทนายก็จะแนะนำไปนะครับแนวทางนะครับแต่ถ้าในกรณีที่อย่างเช่นว่าเราออกเช็คจริงแต่ว่า เราออกเช็คไม่ได้ออกเช็คในเรื่องของการชำระหนี้หรือเป็นการชำระหนี้ที่เป็นผิดกฎหมายอย่างเช่นหนี้การพนันพวกนี้ นะครับถ้าเป็นหนี้พวกนี้ในทางกฎหมายเนี่ยจะไม่สามารถนำมา ออกเช็คได้และก็จะไม่สามารถฟ้องดำเนินคดีในอาญาได้ดังนั้นเองเนี่ย จำเลยหรือผู้ถูกฟ้องในคดีนี้จะต้องเล่าข้อจริงตรงนี้ให้กับทนายความที่ท่านปรึกษานะครับให้ฟังว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้มันมีแนวทางข้อต่อสู้อย่างนี้ ถามว่าเล่าเพื่ออะไร สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี้ยจำเลยยังไม่ถือว่าเป็นจำเลยในคดีอาญา หมายความว่ายังไงครับก็คือตัวจำเลยเองน่ะยังไม่ถูกกักขังยังไม่ถูกควบคุมตัวนะครับ ในกระบวนการในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยกฎหมายกำหนดให้จำเลยหรือผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยสามารถที่จะแต่งตั้งทนายความเนี่ยเข้าไปว่าต่างแก้ต่างในชั้นไต่สวนมูลฟ้องได้หน้าที่ของทนายก็คือจะต้อง เข้าไปถามค้านพยานโจทก์ ว่าในส่วนของการกระทำที่ตัวพยานโจทก์เนี่ยได้ให้เบิกความต่อศาลเนี่ยมันมีเหตุที่จะ ศาลจะไม่รับฟ้องไว้พิจารณาอย่างไรบ้างซึ่งถ้าหากมีข้อต่อสู้จริงๆเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมครับที่ได้รับหมายไต่สวนมูลฟ้องคดีอาญามาเนี่ยได้เล่าข้อเท็จจริงให้กับทนายของท่านให้ฟังนะครับแล้วทนายเนี่ยจะรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เป็นข้อต่อสู้ทั้งหมดเข้าไปถามค้านแทนตัวพยานเองเนี่ยในศาลนะครับ มีประเด็นต่อมาว่า เขาสอบถามมาว่าแล้วในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย ตัวผู้ถูกฟ้องหรือจำเลยเนี่ยจะต้องไปศาลหรือไม่ ตรงนี้ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับว่า ในการไต่สวนมูลฟ้องคดีอาญาเนี่ยแนะนำเลยว่า จำเลยหรือผู้ถูกฟ้องในคดีนี้อย่าเพิ่งเดินทางไปศาลในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า หากศาลพิจารณาจากพยานหลักฐานของโจทก์หรือผู้เสียหายในคดีนี้แล้วเนี่ย ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ามีมูลเชื่อว่าจำเลยหรือผู้ถูกฟ้องในคดีนี้ กระทำความผิดศาลอาจจะให้จำเลยหรือผู้ถูกฟ้องในคดีนี้ ประกันตัวในทันทีเราอาจจะถูกควบคุมตัวในทันทีดังนั้นเองเนี่ยจึงเป็นคำตอบที่ว่า ในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย จำเลยหรือผู้ถูกฟ้องคดีไม่ควรไปศาลนะครับแต่ควรจะแต่งตั้งทนายความเนี่ยเข้าไปดำเนินการแก้ต่างหรือถามค้านพยานโจทก์ด้วยพยานหลักฐานที่เรามีนะครับถ้าเกิดซักค้านดีมีมูลปุ๊บ ศาลอาจจะพิจารณาว่า ฟ้องของโจทก์ไม่มีมูลซึ่งหมายถึงว่าไม่ประทับรับฟ้องเลยหรือยกฟ้องไปเลยมันก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวจำเลยหรือผู้ถูกฟ้องในคดีนี้เองนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่จำเลยหรือผู้ถูกฟ้องคดีนี้ พิจารณาแล้วคิดว่า เราผิดตามที่เขาฟ้องแน่ๆผมเองก็อยากจะแนะนำทุกคนครับว่าในบางทีเราอาจจะยังไม่ต้องไปศาลทุกนัดตามที่ศาลนัด เพราะว่านัดแรกเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องเนาะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยจำเลยยังไม่มีฐานะเป็นจำเลยในคดีแต่ถ้าหากว่าเราไปศาลในวันนั้นและเรายอมรับตามที่ศาล อ่านคำฟ้องให้เราฟัง ศาลก็จะให้เราเป็นจำเลยในคดีทันที ดังนั้นเองเนี่ยในการแนะนำของผมเองเนี่ยผมแนะนำว่าในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องครับควร หาหรือแต่งตั้งทนายเนี่ยเข้าไปดูแลในคดีนี้ก่อนแล้วก็ไปซักค้าน พยานโจทก์ในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องและหลังจากนั้นเองถ้าศาลมีคำสั่งรับ ฟ้องไว้พิจารณานะครับ แล้วก็มีคำสั่งนัดพร้อมอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ในวันนั้นเองเนี่ยตัวจำเลยหรือผู้ถูกฟ้องในคดีนี้ ถึงสามารถไปศาลก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปศาลตั้งแต่ในนัดแรกทันทีนะครับ ดังนั้นเองเนี่ย จึงเป็นคำตอบว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมเองเนี่ยที่ได้รับหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องจากศาลเองเนี่ยสิ่งแรกที่ท่านผู้ชมควรจะต้องทำเลยคืออ่านคำฟ้องก่อนเลยครับว่าเป็นคำฟ้องศาลไหน โจทก์เป็นใครจำเลยเป็นใครและฟ้องเรื่องอะไรนะครับให้เข้าใจก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยก็ติดต่อหาทนายที่ทางท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักหรือไว้ใจหรือทนายที่ท่านผู้ชมเองเนี่ยมีความ เชื่อใจนะครับก็ได้ปรึกษาเขาได้เลยแล้วก็เขาก็จะแนะนำตรงนี้นะครับแล้วตัวเราเองเนี่ยก็ต้องเล่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีนี้ ให้กับทางทนายฟังนะครับว่าเราจะต่อสู้หรือเราจะรับสารภาพยังไงถ้าเราคิดว่าเราผิดทนายก็จะแนะนำให้ว่าในการดำเนินคดีอาญาเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดเราเนี่ย มีทางต่อสู้เราไม่ผิดตามที่เขาฟ้องแน่นอน ก็ให้เตรียมพยานหลักฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานเอกสารหรือพยานวัตถุเนี่ยให้กับทางทนายได้เลย และเดี๋ยวทางทนายเนี่ยจะเป็นคนที่ ทำการถามค้านพยานโจทก์ในวันนัดไต่สวนมูลฟ้องเองครับ และนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ อยากจะแชร์ข้อกฎหมายเนี่ยให้กับท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องนี้ฟังนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเองเนี่ยที่มีปัญหาข้อกฎหมายอะไรที่สงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือตอบคำถามมาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าในส่วนตรงไหนที่ท่านผู้ชมคนใดอยากจะขอปัญหาข้อกฎหมายในเรื่องใดที่ตัวเองสงสัยอยู่ หรืออยากให้ตอบปัญหาข้อกฎหมายใดเนี่ยก็สามารถ ตอบเข้ามาใน คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่สุดท้ายนี้ ฝากเพจของแชร์กฎหมายสไตล์ทนายก๊อฟด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์เลยไม่ต้องกังวลครับ แชร์ก็ได้หรือจะกด Subscribe ก็ได้ครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะลงให้นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ